ทุกคนว่ามันคืออะไร
ไม่ใช่สลามจ้ะ
น้องคือเจลใสคริสต์มาสแม่มี่จะเอาไปทำเคสโทรศัพท์
Mami Ami DY.
ฮัลโหลทุกคน กลับมาพบกับแม่มี่อีกแล้วในคลิปฉบับเต็ม วันนี้แม่มี่จะมาทำเคสเจลใสคริสต์มาสไปดูกันเลย
เลือกกากเพชรมาเสร็จเรียบร้อยละ
พร้อมละเลง วันนี้แม่มี่ก็จะมาใช้ครีมเจลใส ซึ่งเป็น base วิปครีมปลอมที่แม่มี่สั่งมาจากโรงงาน เพื่อเอามาทดสอบคุณภาพว่ามันใช้ได้ดีไหมจะได้เอามาขาย มาทดสอบเรื่องสีเรื่องกลิ่น เรื่องการแห้งเรื่องการคงตัวก่อน ก็เลยยังไม่ได้วางขายจ้ะทุกคนรอนิดนึงนะ แต่ถ้าใครอยากได้เจลใสๆแบบนี้ก็ไปซื้อชุดวิปครีมเรืองแสงที่ร้านแม่มี่ได้ เอาล่ะวันนี้แม่มี่ผสมกากเพชรได้เท่านี้จ้ะคือแบบว่าฉันอยากจะทำให้มันเป็นสีคริสต์มาสอะทุกคนใส่ลงไปเลยสีเขียวสีแดงแล้วก็พร้อมด้วยฟีโม
เอา มีก็ ทุกคนเห็นปะในฟีโมมีซานต้าด้วยอ่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกนะ มี snowman candy cane มีดาว
มี
มี snowflake คือมันสูนกันไปหมดเลยจ้ะ สูนกันภาษาเหนือหมายถึงว่าปนกันไปหมดเลยจ้ะ
มัน
คนกันไม่สะใจจ้ะ อันนี้มาบีบเอาเลย อยากให้มันกระจายไปอยู่ตรงไหนก็บีบไปจ้ะ ใจแม่ไม่อยากให้แบบว่าฟีโมมันกระจายไปทั่วถุงอะทุกคน มันจะได้ไม่ค่อนอยู่จุดใดจุดหนึ่ง นี่พอผสมฟีโมเสร็จแล้วก็มารีดถุง เวลาแม่มี่ผสมครีมเนี่ยแม่มี่ก็จะใช้ผสมในถุงเลยจ้ะด้วยความมักง่าย ปกติแล้วเขาต้องเอามาใส่ภาชนะแล้วก็คนใช่ปะนี่ฉันก็ผสมแบบนี้ไปแบบทุกแบบทุกอัน
ปะ นี่ไงได้แล้วทุกคนน่ารักเปล่า
มันน่าจะมีวิธีการเอาวิปครีมไปทำสลามเนาะ เนี่ยสีนี้ถ้าเอาไปทำสลามแล้วเลิศเลยนะ น่าเล่นมากเลยอะทุกคน แต่ว่ามันเล่นไม่ได้ มันต้องบีบครีม เรามาทดลองบีบกับอย่างอื่นกันก่อนไหม นี่บีบลงไปเลยอุ้ยทุกคน คือจะบอกว่าของจริงน้องแบบว่าเคลียร์ชัดมากๆ ใสมาก แล้วก็แบบมันบีบสนุกอะนี่ฉันบีบออกมาเป็นอะไรเหมือนอุนจิมาก
แล้ว อ่ะเราก็เอาอุนจิไปติดกับกิฟกันนะทุกคน
ประเด็นคือฉันจะทำให้มันเป็นหมวกซานต้าจ้ะ แต่มันก็เหมือนหมวกอยู่นะ กิฟอันนี้เนี่ยแม่มี่จะเอาไปติดวันคริสต์มาส แต่ไม่รู้จะใช้ได้จริงหรือเปล่าอะติดไปก่อน เอาล่ะเรามาทดลองบีบกับกิฟกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เห็นแล้วว่าน้องอะเนื้อใสแล้วก็น่าบีบมากๆเราก็มาลงในเคสโทรศัพท์กันเลย
ต่อไป
นี่เป็นเจลใสอยู่รอบๆกล้องเลย อารมณ์แบบว่าทำเคสโทรศัพท์จากสลาม ประมาณนั้น คือเคสโทรศัพท์อันนี้จะใช้ได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ชอบแบบส่วนตัวชอบสีเจลใสมากๆเลยอะมันบีบง่าย
คือ
แล้วก็มันก็น่ารักด้วยอะวันนี้นะวันที่แม่มี่ลงคลิปแม่มี่ยังไม่ได้เอา base เจลใสมาขาย แต่ว่าวันที่ทุกๆคนดูอาจจะเป็นวันที่แม่มี่เอามาขายแล้วก็ได้ ทุกคนก็ลองไปส่องในร้านดูนะจ๊ะ เคสโทรศัพท์อันนี้เนี่ยเป็นฉบับหาทำนะทุกคน แบบว่าไม่ได้ออกแบบอะไรเลยคือแบบอยากทดลองเจลใสแล้วก็บีบไปเรื่อยๆมี่ชอบบีบครีมมากๆเลยมันสนุกดี
แบบ แม่
ไม่ต้องบอกก็รู้เนาะ เคสโทรศัพท์อันนี้ในคลิปสั้นเนี่ยแม่มี่จะพูดถึงเรื่องการอกหักว่าคริสต์มาสนี้ใครๆก็ไปเที่ยวใครๆก็ไปกับแฟนไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวก็จะมีคนที่อกหักจากที่ไม่สนุกไปกับเขาด้วยแม่มี่ก็เลยพูดไปในคลิป
แต่มัน แล้ว ว่าถ้าเราอกหักเนี่ยเราต้องรีบ move on แล้วก็อย่าอยู่กับตัวเองคนเดียว อย่าปล่อยให้ตัวเองเหงา แล้วก็ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าคนไม่ใช่มันก็คือคนไม่ใช่ ประมาณนี้จ้ะ ใครได้ดูคลิปสั้นของอันนี้แล้วบ้างคอมเมนต์มาบอกแม่มี่หน่อยนะ นี่นะทุกคนแม่มี่ก็จะเอาพวงกุญแจตู้น้ำ glitter มาติดอยู่ตรงกลาง มันจะได้เป็นเคสโทรศัพท์เจลใสแล้วก็มีตู้น้ำวิ้งวิ้งลอยไปลอยมาหาทำมากฉันไม่รู้ว่ามันจะสวยไหม
นี่ฉันก็ แล้วก็ใดๆคือจะใส่ต้นคริสต์มาสลงไปตรงนี้จ้ะ
นี่เอาเจลใส่มาทำเป็นต้นคริสต์มาสซะเลย มันจะออกมาสวยหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่ว่ามันถ่ายมาแล้ว <laughs> ก็ต้องเอามาลง แล้วก็อยากคุยกับน้องๆในคลิปยาวด้วยใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์หน่อยนะคอมเมนต์บ่อยๆ แม่มี่จะได้จำได้
ณวันนี้เวลานี้แม่มี่ยังไม่ได้ซื้อไมโครโฟนนะทุกคนแม่มี่อัดเสียงจาก iPhone
ถ้าเสียงมันอู้อี้เสียงไม่ smooth ก็ต้องขออภัยด้วย คลิปต่อไปจะพยายามพัฒนาเสียงให้ได้มากที่สุด เอาละเสร็จแล้วถ้าชอบกดไลค์หน่อยนะ บ๊ายบาย